สวัสดีค่ะ แม่โอนะคะ แม่โออายุ 52 ปี มีอาชีพทำมาค้าขาย บางทีก็ต้องทำกับข้าว เวลายืนทำกับข้าวนานๆ รู้สึกจะปวดหัวเข่า จะลุกจะเดินจะนั่ง ก็ดังก๊อบก๊อบแก๊บแก๊บ มันเจ็บปวด เคยไปหาหมอ หมอบอกว่าเป็นเข่าเสื่อม ต้องฉีดยาทุกอาทิตย์ หรือไม่ก็ผ่าตัด แต่ผ่าตัดออกมาแล้วอ่ะกลัวเดินไม่ได้ ก็เลยต้องพึ่งฝังเข็มและกินยาสมุนไพร แต่สุดท้ายก็ไม่หายอยู่ดี ท้อมากๆ วันนั้นแม่นอนดู YouTube เฉยๆ แต่ดันบังเอิญไปเจอ เจ้าตัวนี้ Ovisure Gold เห็นเคสของคุณมรกตอาการคล้ายๆกับเรา ก็เลยตัดสินใจสั่งเลย ไหนๆก็ลองมาหลายทางแล้ว เผื่อจะดีขึ้นตามที่เขาบอก ด้วยความที่มีส่วนผสมเป็นโปรตีนจากอัลมอนด์จะมาช่วยเสริมสร้างกล้ามเนื้อกระดูกให้แข็งแรงขึ้นอย่างเห็นได้ชัด เวลาดื่มชงกับน้ำอุ่นได้เลย ที่ชอบมากๆ เพราะว่าเป็นนมถั่วมังสวิรัติหอมทานง่าย ไม่ฝืดคอ ทานเช้าหนึ่งแก้วเย็นหนึ่งแก้วพอๆนะคะ เราว่ามันดีมากสำหรับคนที่ปวดตามข้อ เพราะหลังจากที่ดื่มไปแล้ว 3 เดือน อาการปวดข้อก็ลดลงทำอะไรก็คล่องตัวขึ้น เกือบจะไม่เชื่อตัวเองเลย คิดไม่ผิดจริงๆ ที่เปิดใจลองดื่ม Ovisure Gold มันฟื้นฟูและสร้างกระดูกอ่อนของข้อต่อได้ แถมยังป้องกันการเสื่อมและป้องกันโรคกระดูกพรุนได้ ทานได้ทุกเพศทุกวัย ใครเป็นโรคเบาหวานความดันและหัวใจก็ทานได้ค่ะ ทุกวันนี้ก็พอใจกับสุขภาพ มีแรงทำงาน มีแรงทำกับข้าว มีแรงออกกำลังกาย ไม่ท้ออีกแล้วค่ะ ลองดูค่ะ ไม่ต้องกลัวเลย เราผ่านมาได้ทุกคนก็ผ่านได้ค่ะ ดูแลตัวเองอย่าให้ขาด เพื่อสุขภาพที่ดีในระยะยาวของเรา คุ้มซะยิ่งกว่าคุ้ม